เธอกับตนกันไว้ล้นทนใส่เสืออีแน่รักเสียยกตรงอีแม่รุ่นที่เท่าหน้ามาขอได้ไทย
รู้แต่เทศจะหน่อยพักน้อยหญิง
ไปมึงกัดแต่งตัวรถเขียว
มันแม่นนี่ดอกการแจ้งตัวนะกระเทยจำน้อย แต่ว่าหนังหนานะว่ามันเกิดแต่ตะกอนด้านขุนโทษผุด
ตัว
กระเทยจำน้อยเอียงค่ะขนหนาเออคือหนากากสากคือแต่ค่ะ
เขาไม่ได้เอิ้นว่าขนน่ะเอิ้นดอก
เขาเอิ้นเอียงค่ะ
เหลียวไม่ได้ไก่เขาเอิ้นมาลองนม
โอ้ยลองนุ่มหรอเป็นเสียงเป็นเสียงเป็นยอมยอมอยู่วันนี้ เบิ้งขนหน้าท้องอีกกูว่ามันอยากฆ่าหวานปุ๋ยไว้มางามคักแท้
เขียว มองเพิ่นบ่เห็นมึงจะไปบอกเพิ่นเบิ่งหลาย
เอ้ยขันปานนี้มาเห็นกับคนตาบอดท่านล่ะ
อ้าวโอเขียว
อะไรเหรอป้ามี่
คนมาหลายแท้
งานฟรี
ฉันเสียบัตรเขียว
ขันนี้พ่อสามลอยซะแล้ว ใส่ขอเสียงไทยบ้านอื่นบ่แม่นไทยบ้านขี้เล็กนะคะ ผู้จักจ้างไปเบิ่งเองนี่สามารถใส่จ้างเบิ่งตะบ้านผู้อื่นหลาย
โดยเฉพาะบ้านน้องละมัง
เออบ้านหนองละมังบ้านอีโอดเพิ่นมาให้แรงเชียร์แรงใจอีโอด
อี
ลูกค้าลูกซีนอีโอด
บอกเพิ่นจ้างให้ไปยังหมอลำปีนา
เพิ่นก็ว่าสิไปอยู่แต่ว่าหัวหน้าบ่ยินยอมปีนี้
ป้าป้า
ไม่หยัง
คนหลายจังสีมีกระเทยบ่ฮะ
เอาเสียงเสียงมึงต้นเนาะ
อันกระเทยมีหลากหลายประเภท มีหลายเกรดหลายชั้นให้เรียกสรร บ้างหน้าขาวผมยาวไม่แปรงฟัน บ้างผมสั้นหน้าเหมือนลิงสิงผู้ชาย ขอเสียงกระเทยด้านขุนทดนะคะ นี่ชูแม่กระเทยกับห้องบัดเนี่ย
มึง มึงหูว่ากะกระเทยกระเทยโคราชเนี่ยกระเทยหยังเขาเอิ้น
กระเทยหยัง
กระเทยนักสู่นี่เพราะเป็นหลานนักสู่
สิพากูไปหยังเขียวมือนี่
กูจะพามึงไปเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำ
เออ
คณะหยังเขียว
คณะขวัญใจแฟนเม่นจักรพันธ์
เรียบานค่ะ
ว้าย เมียแมงบอกมาจากแต่ไสยภูมิลอยกว่ากิโลหุ่น
พากูมากว่ามาไก่สิมาเบิ่งสะเมียจักรพันธ์นี่บ่เขียว
เอาพระนากะเสียงดีพระนารอได้หละพระเอกเจ้าน้ำตาผลตอนแม่นจักรพันธ์น่ะนะ
ว้า เขียว คันมันดีระเบียบก็เอามันส่วนตัว
โอ้ย ระเบียบบ่ได้ไล่แล้วออก
เอาไปอะไรออกตีเขียว
เราอยู่ระเบียบสิบสี่ปีมีทุนมีห้อนก็เลยไม่เห็นวงเจ้าของ
โอ้ ว่าจังสั้นตี
เออ
ว่าไม่เขาไล่ออกดอกตี
บอ
ก็กับใครในดอกเขียว ศิลปินในวงก็มีคุณภาพอยู่มีใครมีสังกัดผู้ที่เขียว
ค่าหยังปะมี
มวนอยู่บ่
เออ
เอา
แต่ว่าขอกะตะเลียตนเพิ่นอยู่ได้ป่า
เรียกตัวค่ะ
เพิ่นมาจองศาสตร์ปูศาสตร์แต่เช้าเพิ่นคือว่าสิเพิ่นสิคักเพิ่นมาจองสถานแล้วเบิ่งแหงนเบิ่งหมอลำอยู่จังเสีย
สมน้ำหนาตัวกสิว่าห้ามหมอลำอยู่พี่เพื่อไรปู่เขาตั้งออกไปถ้าไปทับศาสตร์เจ้าของ
เดี๋ยวนี้กูนัดกะลิโอด
ตี
เออ
เมียนอยู่ดอกกูบอกแต่งตัวถ่าตั้งแต่หาโมงแรงคุณ
ให้มันพาลูกสาวมามาสั่นบา
คือไปน้ำกันหลายๆคนสิได้มวนต้องเขียว
เอ็นจังมวน
หวยเดชเป็นจังได้ สบ
อยกับเลขทุกวันแม่แทบจะเป็นความดันซื้อติดกันทุกงวดเลยได้
มึงสั่งบ่อยากอายพ่อกับเมมึงนี่เนาะ
พ่อกูบ่มาอีห่าคือมาบุพยโตอยู่แส ไม่ใช่เอวขายลูกศิษย์อยู่หลังห้างเพื่อนเอาขอเสียงคนมาถือเลขนะคะ บ่บ่ถือกระซื้อคือเก่าแหละเพราะว่าเจ้าหยาบเจ้ามึน
เอาเอาโอด กูเคยได้ยินว่ามึงเป็นเจ้ามือเล
เก่งกันยันเลขอีกตัว
อีกาฬสินธุ์เป็นจังไหน
ตายแล้วแสนหาอีนั่น ฮะ ผู้ใดล่ะคืออ้นซื้อโอด สายบ้านน้องละมังอ่ะ มึงหูบ่เขียวบ้านกูคืออีหยัง
เออ
ขี่ทีมักมวนกลัวมารับไปปิดดีหอดมาออกมาเบิงลูกข้าว่าบ้านท่าขี้เล็กจ้างมารับฟีแตกบ้านแตกเงี้ยงมาหอมไปอยากพลังหอดของอีห่า ฮะ
อันขันซุ่มมาเบิ่งหมอลำเอาผัวมานั่งอยู่บ่แม่ วายก็จะรักเสียค่อยผัวเจ้านะคะอยู่บ้าน
เอาเนี่ย
มันยัง
กูเขาบอกว่าให้แต่งตัวเป็นแม่ยิ่งลูกสาวสุดอ่ะ
ว้ายเสียมาให้ลูกกูแต่งตัวเป็นแม่ยิ่งจังใดลูกกูเป็นสายแท้โดยเจ้าภาพบักคิมหันเนี่ยมันหัวจะไปฝึกทหารแล้วไว้ไหมกูตีรถตู้ไปห้างวัดกรุงเทพหัวตะมาหอดบางแรงนี่เด้อนี่นี่
อย่าเห็ดก่อนมันว่าคือกัน กูบอกว่าให้แต่งเป็นนี้ไม่สี่สิบห้าฟังลำขันสุดแต่กูใส่มาหัวตีปากสุดตัวไปหาสุดจะค่อยแต่งจังสี่มา
แต่งจังไหนก็ได้มาลูกกูเป็นผู้ชายเขาไม่ได้เป็นกระเทยอีหาบ่เป็นเฮา
มาตามมาตะอวดกูเตรียมสุดไม่มันอยู่
บอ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 
แดงสวย
ใจบ่ได้ขายหน้าขายตาลูกกูอีหา
บ่ได้บ่ได้ มาบ่แห้งแล้วนี่
ปัญหามันเกี่ยวผู้ชายตีตีมันมามันเป็นกระเทย
ห้องห้องเฮ็ดหยัง
ว้าย
ว้าย
โธ่บักทหารเนี่ย
ตายแล้ว
ที่นึงบอกอีก
แม่มึงเอ้ยจูไปลอยแกงตะเหือง
กระเทยแม่มึงกินไอ้เจ้ากางเกงในหลอดสู้
โอ้ย
หนูสวยไหมคะแม่ สั่งการถามเนาะ
หัวนมผุนหัวนมแหลกมันในเกาหลีสกีท่าให้มันแตกอีกออก
เอาโอด ลูกสาวสองคนแต่งหน้าพานแล้ว
สวยแล้วแหละลูกกูนะ
แต่ว่าอีขี่ขาดึงแต่งหน้ามาพานเลย
เมียนอีหันคือลิงโลบุรีหรอกว่าอีฟากไปหัน
ถ้าอีดอกกูงามอยู่
เบิ่งกันนึงคือจังลิงภูเขาก็ออกข้าวนี่กูว่า
เออ
มึงมามีเขียนคำอ่านนี่แต่เต้นเห็นมันไม่เลยเปียง
เยี่ยมมากจะตัวโอด
มาเลยมานั่งมานั่งกูจะแต่งหน้าให้
แป้ง
มาแต่งให้คอย
ตะวัน
เนี่ยข้าจะไป
ให้
แลน
ไปนี่กูไปห่วงทางกูดิ
โอ้ยยังไงมันเดี๋ยวไปเสี่ยงไม่ใส่เหมือนมุกว่า โอ้ย
เขียว เขียวเข่าตามันเขียว
ไม่แกงหน่าเขาขอเรียกยามึง ลูกลูกเห็นมันแง่มันก็ทันเข้านาน่ะน่ะ
โอ้นั่นนั่นนั่นข่อยว่าหรอกว่า
ไม่หยัง
มันสิเข่าตาข่อยจังวะ
เนี่ย
ยาก
เดี๋ยวมาเซ็นให้มันทำไม
บอกเส้นให้มัน มันอีก
ยากกูเตี้ยให้อิติบาทนี่ขี่ขาเขาเอ้ย
เมียมันแต่งรุ่นหมู่งามกว่าบูแบบนี้ถามพี่น้องมันก็ดูสวยบ่
สวยสวยบ่ป้ามาพี่
คุณแม่คะ หนูสวยบ่ค่ะแม่
แม่แหละมดเจ้าต่อแล้ว
โอ้ยจะไปพากับตัวตาเห็นครับเนาะ
เอาแต่งหน้าแล้วบาดเนี่ย สูจงภูมิใจเลยบ่ต้องย่านพ่อแม่ดาเฮาเกิดมาสวยลูก
ใจแฟนปีสามครับสร้างสรรค์ นี่คือป้าโอ๊ตขวัญใจแฟนครับ
สวัสดีค่ะ มาขอเสียงกระเทยดานขุนทนได้เร็ว มาแม่ถือว่าแม่ไปหารออยู่ข้างใดเป็นกระเทยก็ไม่ผิดมองใดเป็นกระเทยก็ไม่ผิดมองใดไพ่รักว่าใดกระต่ายโลดเด้อสูเดี๋ยวนี้แล้วมาขาดสีสันแล้วว่ามีหมูฉันแล้วก็ลองบังดูบ้านใดแล้วว่ามีกระเทยชื่อว่าเชยเชยบ่ทันหมูเดี๋ยวนี้ให้ออกแบบแผ่พันภาษาทั้งนั้นแรกอยู่ ดนตรีหมอลำบังดูขนาดพูดสอนเต้นแต่ยังเป็นกระเทย พี่โอ๊ตขนาดลำโพงเป็นเพื่อนสาว เป็นกระเทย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 ใครที่บอกย่อเย้ยกระตากูเป็นสังก็ไม่มั่นใจมองได้มวน โอ้ยป่านนี้ก็มีคนหนึ่งอีหลีเนาะแน่จังสีเนาะ เดี๋ยวนี้พยายามรับไปแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ฟอกหน้าออกตาจะมีกระพุ้งใจตัวฉันผู้ใดจิตกันกระซักทอทอนาลูกหัวพ่อเด็กกะเอาย่าเมากะเมาละมอนกันเฮห้าไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้พ่อหนาไปออกขบวนกันละ คือเราเขาเรียกผู้เบานี่หมอที่ใจกันเธอมาไปเรื่อยๆแล้วว่ามีปัญหาที่ให้จะเป็นผู้ชายจะขอย้ำตายย้ำตายจะดีกว่าถ้าเที่ยวฉันต้องเอาผัว เอาผัวเอาผัวไม่พอไม่ไงนุ่มขา ฉันภูมิใจพอใจจะเป็นกระเทยใครที่บอกยอเย้ยกระซากกระเว้ยกระซากกระเว้ยป้าปนเรสยางสวยแบบอดทนสั่งสั่งคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสั่งคนสั่งคนดูถูกกระเทย
ไม่แต่เลี้ยใจเนี่ย
โกรธพูดใหญ่ใจกว่าพ่อกูแค่รับกูอะไรว่ากูเป็นกระเทย
ปฏิล่ะแล้วสิภูมิใจนั่นน่ะ
กูก็เตาผักไปเมื่อ อาสวดนะครับพี่น้อง โอ้ยบักคีบักฝันมาทีเดมาล่ำไก่บ้านเจ้าของ
เออ เห็นหน้าลูกค้าจะค้นไปลูกค้าลูกสิ้นทอด
ไม่เยอะแยะอยู่รอนี่
<laughs>
ให้บ้านเจ้าของให้บ้านมึงกับมานางบึงคักกระดอกกระเดียเนาะโอ๊ต
เออโอด
ฮะ
ขอบคุณแม่หักหัวหน้าแม่นเด้อ